สวัสดีค่ะแซมมี่ค่ะ
ดีมค่ะ
บูจ้า
ในรายการ
เท
เทยยัก
ยยักยิ้มค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน น้องดีมอยู่กันที่ไหน
ร้าน 304 Beauty Delight ค่ะ
ใช่ไหม จะบอกว่าสปอนเซอร์เข้าหรือเปล่า เข้าไหม
เอ๊ะ
เข้าไหม
ใช่หรือเปล่านะ
เข้าไหมอยากรู้ว่าเข้าไม่เข้ากดไลค์กดแชร์รอก่อนกันคุณผู้ชมกด subscribe ด้วยนะคะ ก็วันนี้เรามีโอกาสได้มาเยือนร้านเครื่องสำอางที่ว่าใครที่มาอยู่304ไม่รู้จักถือว่าพลาด
ใช่
มากๆ ซึ่งเราได้มีโอกาสได้มาดูว่าสินค้าที่เนี่ย มีอะไรบ้าง เพราะว่าเขาบอกไว้ว่าร้านเขาอะมีครบทุกอย่าง ผู้หญิงนะตั้งแต่อะไร
ตั้งแต่
หัวจรด
หัวจะหลดเท้าแหมกูจะเป็นตีนจะหลดหัวอยู่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ออกไม่ได้เนาะ
คือเขาได้การันตีว่า น้องแซมมี่น้องแซมมี่เนี่ยร้านพี่นะ มีครบทุกอย่างน้องแซมมี่เข้ามาไม่สวยออกไปคือสวยเลย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าร้านเขามีอะไรกันบ้าง ไป insert ค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สอบถามได้นะคะ
คือวันนี้นะคะอยากได้เครื่องสำอางก็คือแบบอยากรู้ว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้าง เห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยทุกคนรู้จักแล้วก็ มีสินค้าพร้อมทุกอย่าง คือใครไม่สวยก็คือสามารถเข้ามาแล้วสวยเลย ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีพี่เจ้าของร้านก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อพี่อะไรคะ
พี่ชื่อเล่นชื่อภูค่ะ
พี่ภูนะคะพี่ภูคนสวยของเราร้านอะไรร้านพี่ชื่อร้านอะไรคะ
ใช่ค่ะ ชื่อร้าน Beauty Delight ค่ะ
ร้าน Beauty Delight นะคะอ๋อก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะให้พี่เขาแนะนำสินค้าว่าร้านเขาเนี่ย แต่ละโซนแบ่งเป็นอะไรบ้างอ่ะมาเริ่มกันที่โซนแรกเลยค่ะคุณพี่จะแนะนำอะไร
ถ้าให้พี่แนะนำนะคะ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ ครีมบำรุงผิวหน้าค่ะ ก็จะมีหลายตัวนะคะ มีทั้งครีมกลางวันกลางคืนนำเข้าของไทยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีหลายแบบให้ลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีถึงแบบว่าระดับล่างแล้วก็เคาน์เตอร์แบรนด์1,000 กว่าบาทก็มี โซนนี้ค่ะจะเป็นเครื่องสำอางนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ เริ่มโดยการแบบว่าเป็นแบบว่า primer เลยจนถึงจบเลยอะค่ะ ผิวหน้าก็คือจะเป็นลิปเขียนคิ้วทุกอย่างมีหมดเลยค่ะตัวนี้จะเป็นผมค่ะ มีทั้งยาสระทรีทเมนต์ครีมนวดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จริงๆเปลี่ยนสีก็มีด้วยนะคะ แต่ว่าจะอยู่อีกร้านหนึ่ง
เรื่องผมนะถ้าใครมีปัญหาผมลงผมร่วงอะไรเงี้ยผมไม่ขึ้นตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยก็คือมาร้านนี้ก็คือขึ้นสวย
ชนะตุก็มีนะ
อ่ะล่าสุดคุณผู้ชมมีถึงชันนะตูคุณผู้ชมค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะให้น้องอินเสิร์ตสินค้าเชลนี้ก่อนนะคะ นี่โซนนี้ฉันขอพูดเป็นโซนที่ทุกคนจับถึงและต้องได้คือนักศึกษานักเรียนคือต้องมา ในโซนอะไรคะ พี่ภูโซนอะไรครีมซองนะคะ
ค่ะ ใช่ทางร้านก็จะเรียกว่าครีมซองค่ะ
คือมันมีตั้งแต่แบรนด์แบบ เนี่ย มีหมดเลยคุณผู้ชม เนี่ย คือคุณผู้ชมเลือกได้คือร้านเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะขายแบบของที่ว่าที่มันแพงหรืออะไรไม่ใช่นะคะเป็นของที่ทุกคนเข้าถึงได้ครีมซองก็มีทุกแบบดูดิรองพื้นก็มีให้เลือกจนแบบ ดูเอาคุณผู้ชมไม่ว่าสกินแคร์ต่างๆบำรุงหน้าบำรุงอะไรก็แบบเป็นซองเขาก็มีนะคะ
ราคาเริ่มตั้งแต่10 บาทนะคะ
มาร์กนงมาร์กหน้านะวันไหนใครไม่ได้นงไม่ได้นอนเนี่ย มาอยากให้มาต้องมา ร้านพี่ภูชื่อว่าอะไรหนูขออีกรอบนึงค่ะ
ร้าน Beauty Delight ค่ะ นิคมอุตสาหกรรม 304 ค่ะ
อ่ะใครไม่รู้จักถือว่าพลาดจริงๆนะถ้าใครไม่รู้จักนะคะอ่ะแซมมี่เห็นอย่างหนึ่ง
ค่ะ
กระเทยต้องมา สิ่งนี้กระเทยขาดไม่ได้กระเทยจังหวัดแดงจังหวัดปราจีนต้องมาคืออะไรรู้ไหมมีอะไรคุณผู้ชม
อ้าว
ฟีโรเน่ละมุนแน่คือร้านพี่ภูก็ใส่ใจกระเทย โอ้โห
ตัวนี้แบ่งขายด้วยนะคะ
คือยอมเขาแล้วจริงๆ
มีแบ่งขายเป็นแผงด้วย
อ่ะ น้องๆม.3 ม.4 อยากละมุนแบ่งมาร้านนี้เขาแบ่งขายได้ด้วย โอ้โหมา
มีทั้งหัวสลิมหัวตัดนะคะ แล้วก็มีแบบเนื้อครีม เนื้อดินสอ เป็นอยากได้หางที่คมหน่อยก็จะเป็นแบบว่าเป็นหัวอายไลเนอร์มาเลยอย่างเงี้ยค่ะ แบบฝุ่นก็มี นี้จะเป็นแป้งก็จะแยกออกมาเพราะว่าตรงนั้นมันวางไม่หมดจริง
อันนี้ก็จะเป็นความแป้งนี่แล้วสิ่งที่ฉันเข้ามาก่อนฉันเข้ามา insert มาดูอะไรเงี้ยก่อนสิ่งที่พนักงานแนะนำฉันคืออะไรรู้ไหม นางมีความ counter brand อยู่นะ นางมีความ counter brand อยู่นะโมริสกงโมริสกาต้องมีนะคะขอพี่ปูแนะนำโซนนี้นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ โซนนี้จะมี เครื่องสำอางก็จะเป็นด้านบนจะเป็นเมอริสกานะคะ ก็จะมีรองพื้นแป้ง อายแชโดว์ blush on สเปรย์น้ำแร่เขาก็มีนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นแป้งซะส่วนใหญ่ก็จะมีแป้งโชว์แป้งบาบาร่าค่ะ แล้วก็แป้งช็อกโกแลตที่อยู่ในห้างนะคะ ตัวนี้จะเป็น counter brand แต่ว่าราคาที่พี่เอามาขายคือจะไม่ใช่ราคา counter brand
ครบกันนะถือว่าครบหรือยังคุณผู้ชมครบหรือยังครบไหม นางไม่ได้มีร้านเดียวจ้ะ นางมีอีกฝั่งหนึ่งเราไปดูกันไหมว่ามีอะไร นี่ค่ะนี่เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะเขามีสองฝั่งนะคะร้าน Beauty Delight เราไม่ธรรมดานี่พวกใครที่มองหาคอนแทคเลนส์สายฟงสายฝอนี่ ต้องให้น้องพนักงานเขาแนะนำสวัสดีค่ะน้องโนนี่คือวันนี้พี่อยากได้คอนแทคเลนส์เกี่ยวกับสายฝอมีให้พี่ไหม
ค่ะ มีค่ะด้านนี้เลยค่ะลูกค้าจะมีให้เลือกแบบว่าหลายแบบเลยค่ะเนี่ยค่ะจะเป็นโซนพวก VI หมดเลยมีทั้งค่าสายตาแล้วก็แฟชั่นนะคะพี่อยากได้สายฝอใช่ไหมคะทางนั้นก็จะมีแท่นอย่างเงี้ยค่ะแนะนำคือเป็นลายที่เหมือนขายดีแล้วก็เหมือนลูกค้าใส่กันเยอะ
ใช่ นี่เขามีแบบ ให้ดูดูสิเขามีแบบ
ค่ะแล้วก็มีหลายยี่ห้อด้วย
ก็คือถ้าเราไม่รู้สมมติถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยสมมติแบบ ทางร้านแนะนำไหม
ใช่ค่ะมีแนะนำค่ะบอกเลยบริการดีค่ะ
บริการดีแน่นอนเพราะว่าถ้าใครไม่รู้ว่าอยากได้คอนแทคเลนส์จังเลยแต่ไม่รู้ว่าจะไปร้านไหนและไม่รู้จะไปที่ไหนใครที่อยู่ในละแวกนิคม304แซมมี่ขอฝากร้านนี้ไว้ด้วยชื่อร้านว่าอะไรคะน้องนนท์
ร้าน Beauty Delight ค่ะนิคม304
คือแบบสวยจบครบวงจร อ่ะ
ต้องสวัสดี
แล้วก็นี่แซมมี่นะคะจะเชิญพี่ภูแล้วก็พนักงานนะคะมาฝากร้านมาใครอยากรู้ว่าร้านเขาอยู่ตรงไหนอยากรู้อะไรตรงไหนเดี๋ยวจะให้พี่เขาบอกนะคะอ่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามหน้านิคมเลยนะคะ จะอยู่ตรงตลาดโซลาไลซับค่ะ ซอย2นะคะ ร้านพี่จะอยู่หลังร้าน โทรศัพท์ค่ะ ก็สามารถเดินเข้ามาได้เลยค่ะทั้งสองร้านจะเป็นร้านเดียวกันเราก็จะดูแลลูกค้าให้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะที่ร้านยินดีให้บริการนะคะ
โอ้ครบเครื่องจริงๆนะคุณผู้ชมครบเครื่องแซมมี่บอกแล้วว่าร้านเนี่ยสวยจบครบในที่เดียวจริงๆคือใครที่อยู่แถวเนี้ยมาเถอะค่ะมาก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะกด Subscribe ให้แซมมี่ด้วยนะคะเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ